Your face is clear.
Yeah. สวัสดีค่ะสาวเลยในต่างแดนอังกฤษนะคะ
Sophie, and today we will be talking about what happened so far
No, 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 no.
in our lives since quarantine.
Right. ตอนนี้เราทำอะไรนะคะ ตอนนี้เราแกะเม็ดถั่วลิสงอยู่นะคะ ตอนเย็นนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวทานกันนะคะ
When are they normally like awake? Like normal, like when are they normally awake? Like people in Thailand.
Now it's about 10 o'clock at night. Oh no, 11 o'clock at night.
Oh, one person.
Yeah, one person.
Hi.
Hi. Two person now.
Hi.
Hi.
Three.
<laughs> Hi.
Hi, hi, hi.
Hi. สวัสดีครับ Oh, I can't see. Right, can you wait to, all right, I got the glasses now. Leo สวัสดีนะคะ Leo <laughs> How are you? สบายดีไหมครับ สบายดีนะคะ
All right.
You say
How's it doing at work anyway?
How's work what?
How's your work?
Oh, as ทำงานเป็นยังไงมั่งคะ
Good.
ทำงาน
ทำงาน
เป็นยังไง
เป็นยังไง
Yeah.
ยังไง
บ้างคะ
อ๋อ
วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ This evening we will do I gonna cook noodle soup.
I help you with this.
And Sophie helping me to peeling
I'm
corn the skin or not, peeling the skin of peanuts, roast peanuts.
yeah. Roasted peanuts.
Roasted peanuts.
Add a little salt and it should be fine.
อบนะคะ เราอบพีนัทกันนะคะ
Maybe leave them in the sun for a bit.
No, we can't.
If we do, then we become roasted peanuts.
ที่จริงเย็นนี่แม่บ้านสิได้ไปเฮ็ดงานนะคะ แต่ว่าแม่บ้านบ่ได้ไป มีเรื่องนิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องอยู่บ้าน มาคุยกันเล่นนะคะ มาคุยกันเล่นช่วงนี้มาคุยกัน I'm gonna tell the story about I see something freaks out.
Yeah, in the elevator, in the elevator. Go on, go on, go on.
Yes, at the hospital. Do you want I speak in Thai first or
You can
speak in English first?
speak in Thai first.
I'm gonna speak in Thai first. After that, I'm gonna speak in English. Tell friends about story what I see. Yeah, did I say correct?
Yeah.
Right. I'm fine, thank you. And you? Leo, I answer. I say, how are you? Okay. I can see myself now as well. เมื่อวันพูดภาษากลางนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจ <laughs> หรือจะให้บอกภาษาอีสานครับก็สิคล่องดี I don't know what the language they're gonna speak. Maybe speak Thai.
Speak Thai first.
เมื่อวันที่ 8 นะคะ กลางคืนวันที่ 8 นะคะแม่บ้านทำงาน ประมาณตี 2 ตี 2 ตี 3 นี่แหละ นางพยาบาลก็ใช้แม่บ้านให้ไปเอายา เพราะยาให้ไปเอายาที่ชั้น 7 แม่บ้านทำงานที่ชั้น 8 ที่จริงเดินเดินก็ได้นะคะ เดินเดินใช้บันไดเดินก็ได้ แต่แม่บ้านไม่เดินแม่บ้านใช้ลิฟต์นะคะ ในการ ที่จะไปเอายา ตอนไปเอายาก็มีปัญหาอะไรนะคะ พอไปเอายาเสร็จ พอไปเอายาเสร็จเข้าไปในลิฟต์แม่บ้านก็กดหมายเลข 8ปั๊บไฟก็ขึ้น แม่บ้านก็คิดขึ้นจากชั้น 7 มานะคะแม่บ้านก็คิดว่า ตามที่เคยฟัง The Ghost Radio เขาก็พูดถึงเวลานั่งเวลาขึ้นลิฟต์จะมีอะไรที่หางตาเหมือนคนอยู่ในกระจกอย่างนั้นอย่างนี้แม่บ้านก็คิดเนาะแม่บ้านก็คิดว่า อุ้ยใช้ลิฟต์มาไม่รู้กี่ครั้งตอนกลางคืนไม่เคยเห็นอะไรเลย มันจะมีแล้วไฟแจ้งขนาดนี้แม่บ้านคิดว่านะ แล้วตัวเองก็พิงผนังลิฟต์เพราะว่าลิฟต์มันจะเป็นเขาจะใช้ stainless steel เนาะมันจะมองเห็นรอบข้าง แต่ว่าข้างหลังจะเป็นกระจกแล้วลิฟต์จะยิบลิฟต์ <laughs> ลิฟต์จะตัวใหญ่มากนะคะ เพราะว่ามันใช้ขนส่งเตียงผู้ป่วยได้นะคะ ของฝรั่งเขาไม่มาถือนะคะ ว่าลิฟต์นี้สำหรับพนักงานสำหรับลิฟต์นี้สำหรับคนทั่วไป เขาใช้ขนศพเขาก็ใช้นะคะ เขาใช้หมด เขาใช้ร่วมกันหมดนะคะ พอแม่บ้านก็นึกแค่นี้แค่นั้นแหละ พอลิฟต์มันหยุดปั๊บแม่บ้านมองดูไฟมันขึ้นหมายเลข 3มันพาแม่บ้านลงไปชั้นใต้ดิน ก็ร้องเสียงหลงเลยค่ะ ตกใจ รีบกดชั้น 8 ทันที เพราะว่าชั้น 3เป็นชั้นใต้ดิน แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันมืดหรือเปล่า เพราะกับประตูลิฟต์มันไม่ได้เปิดนะคะ <laughs> หลังจากนั้นก็ขึ้นมาชั้น 8 ด้วยความปลอดภัย แล้วยังนึกขำเลยว่า เอ้าทำไมลิฟต์มันพาลงไปชั้นใต้ดินได้วะทั้งๆที่กดชั้น 8 เพราะว่าก่อนจะเข้าลิฟต์นะคะ มันก็จะบอกว่า going up going up คือลิฟต์มันจะพาขึ้น
Going up.
Going down is lift gonna coming down.
Going down.
ก็เป็นเรื่องแปลกๆนะคะ ที่ทำงานที่โรงพยาบาลนะ คะ
I can't get this off.
Hmm?
The skin off of this one.
Oh, if can't, just leave it. Maybe put like that. Fine.
Sophie, so cute and beautiful.
Aww,
Thank you.
thank you.
Just like mommy. <laughs> Now I gonna tell all friends about what I see on Tuesday night, number 8.
Level Level 3.
Yeah, it's about 3 o'clock in the morning, and the nurse asking me to collect some medication for the patient from labor 7, another ward. So I just go there. I use the lift to go get it. I not walk. I not walk by the stair.
Stairs would have been safer though.
Yeah, and it's okay. It's fine when I go collect it. When the way back, I just get in the lift and I place number 8, and the light come up. It show, and I can hear the lift say going up as well.
Going, going up.
Yeah, going up. It means lift going up. I just get in there and I thought about from I heard from the Ghost Radio Thai story. It's about when people get in the lift and get something
And
quite weird.
then you're going like this in the mirror.
Why you touch yourself? Yeah, and I check myself in the mirror, check like that, and thinking about, oh, I didn't see anything because it's the light really bright.
Level 3.
And after that, when the lift stop, when they look the light, it's come up number 3. And I screaming and try to place number 8.
Okay.
Yeah.
Don't go, don't open the doors, don't open the doors.
And I don't want the door is open, just in case it's a cloud come to dancing in the front.
<laughs> Ding, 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 ding. <laughs> Like Pennywise.
Freak out, isn't it, Lana?
The greatest fears. Mama, Mama, he takes hold of your deepest fears.
เราทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะทำก๋วยเตี๋ยว
What's your greatest fear?
หืม
What's your greatest fear?
Go to fear? What do you mean?
Greatest fear.
What I scare?
Yeah.
I don't, in that the moment, in that time.
No, what are you scared of?
I scare, I can't say I scare ghosts because I never see ghosts.
Yeah, but like, what are you scared of?
I scare people. I scare dark. I scare dark. Scare the darkness.
You're scared of the dark?
Scare of the dark, yes. Not the dark. Actually, I'm fine with the dark. I don't know what I scare. I scare sometimes it depend about the area get there.
What is that one? You're in the ghost tunnel?
Oh yeah,
Yeah,
that the ghost tunnel.
you scream to the top of your lungs.
พ่อบ้านแกเคยพาแม่บ้านไปที่เขาเรียก fort, what is it, no fort or something เป็นที่หลุมหลบภัยนะคะสำหรับเมื่อสงครามโลก แล้วทีนี้เขาจะมีตรงที่มันมืดแล้วบอกว่า ghost way or something
Ghost.
ทางผีผ่านอย่างเงี้ย แล้วมันมืดพ่อบ้านจะพาแม่บ้านเข้าไปนะคะ
Always go like this, Mommy, so you can feel.
เดี๋ยวออกก่อน ออฟฟิศนะ
Oh, there's still some bit.
ได้แล้วลูกๆเขาไม่กลัวเขาวิ่งผ่านไปแม่บ้านไปไม่ได้แม่บ้านกลัว เพราะมันมืดแล้วก็รู้ว่ามันเป็นสงครามแล้วคนตายกันเยอะ
Can I crush it?
Yes.
Yes, my time to shine.
อืม
Bah. Good, good. Bah.
มีใครจะคุยด้วยไหมคะ
Bah.
จะถามว่าสถานการณ์ที่โควิดเป็นยังไง วันจันทร์นี้เขาก็จะล็อกดาวน์กันอีกแล้วนะคะ วันจันทร์นี้เขาก็จะล็อกดาวน์ประมาณว่าไม่มีรวมตัวกันได้ไม่เกิน 6 คนนะคะ
Bah. <laughs> Bah.
Oh, sorry, sorry, do like this. <laughs> I'm sorry. เอาไม่เห็นเพื่อนๆคุยเลยนะคะ ก็มีเรื่องมาคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวให้เรื่องมันผ่านไปก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ ว่าทำไมแม่บ้านถึงไม่ได้ไปทำงานคืนนี้นะคะ I will not talk about what going on at the moment until I pass
Test.
Pass.
Let's say it's a driving test. Okay.
ที่จริงที่จริงแม่บ้าน คิดถึงปิวตลอดเลยนะ ลักษินา อ๋อ <laughs> ขอบใจหลายๆจ้า
What did you say?
Somebody needs me all the time.
Aw.
ที่จริงมื้อนี้สิได้ไปเฮ็ดงานแต่บ่ได้ไปนะคะ เพราะว่ามีเรื่องนิดหน่อยพ่อบ้านเรานักเรียนของพ่อบ้านเราเป็นครูฝึกเนาะเราเป็นบ่ได้เชื่อว่าเป็นครูฝึกดอกเราเป็นผู้คุมของครูฝึกอีกเทื่อนึงในการฝึกทหารนี่ล่ะ บาดนี้นักเรียนของเรา เขาส่งรายงานมาว่าติดโควิดอยู่ผู้หนึ่ง เพราะว่าช่วงหว่างเดือนสิงหา เขาปิด 4 อาทิตย์ เขาก็ให้นักเรียนกลับไปบ้านได้จั่งซี้นะ บาดนี้นักเรียนกับ ตอนนี้ผู้เฒ่าตายหลาย เว้าง่ายผู้เฒ่าตายเบิดแล้ว บาดนี้มันเลยเป็นคนหนุ่มติด เว้าง่ายว่าคนหนุ่มติดโควิด ช่วงนี้คนอายุน้อยๆ ติดโควิดหลาย บาดนี้เพื่อนร่วมงานเขาเพิ่งส่งข้อความมาหาพ่อบ้านนี่แหละว่านักเรียนติด แม่บ้านก็ เพราะว่าพ่อบ้านลาวก็ไปใช้เวลากับนักเรียนอยู่อาทิตย์ที่แล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่งจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลยแบบรู้สึกบ่ดีนะ แบบว่าทั้งๆ เฮาก็ฮู้ว่าพ่อบ้านลาวไปติดต่อ ไปคอนแทค ไปติดต่อกับคนที่เป็นโรคจั่งซี้นะ ก็เฮาทันได้ฮู้ดอกว่าเฮาเป็นหรือบ่เป็น แต่ว่าคันเกิดแม่บ้านกลับไปเฮ็ดงาน แม่บ้านไปทำงาน แม่บ้านก็มีสิทธิ์ที่เอาโรคไปติดกับคนป่วย เพราะว่ามันก็บ่แฟร์ คันไปเช็คเป็นเนกาทีฟไปก็ติดลบ หมายถึงว่าเป็นผลลบก็โอเคไป แต่คันเกิดเป็นผลบวก เฮาก็รู้สึกว่าเป็นตราบาปในใจเฮา คันเฮาไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลยหยุด ก็เลยโทรไปหม่องเฮ็ดงานแล้วล่ะว่าฉันสงสัย บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิเป็นดอก แต่ว่าสงสัย เพราะว่าสามีไปคอนแทคไปนั่นไปนี่กับอันคนที่เป็นจั่งซี้นะ ก็เลยต้องท่าผลซะก่อนวันจันทร์นี่ล่ะ พยายาม Well done, darling. พนักงาน โอ้ย <laughs> กะรอวันจันทร์ก่อน คันบ่ได้ตรวจ เพราะว่าพยายามบุ๊กไปตรวจแล้ว มันบีซี่เหลือเกินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ เข้าง่ายว่ามันระลอกสองของอังกฤษจั่งซี้นะ แบบไปตรวจแล้วยาก ทันได้ได้มื้อตรวจ ทันได้ได้ผลตรวจอีหยังอยู่ แม่บ้านก็ต้องกักตัวเจ้าของ 2 อาทิตย์นะ เบิ่งอาการเจ้าของ ก็มีเรื่องมาคุยสู่เพื่อนๆ ฟังเท่านี้นะคะ ก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ได้ไปเฮ็ดงาน เพิ่งกลับไปได้ประมาณ 2 เดือนมั้ง มัน 2 เดือนบ่ โอ้ shaking, so it's shaking. You want to do on the floor?
Yeah.
Want to bang on the floor? Yeah. โอ้ย ห้อมก็กลับไปเฮ็ดงานได้ 2 เดือนเอง ก็สิได้หยุดอีกล่ะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ ก็เบิ่งกันไป ก็รัก ก็ขอให้บ่ติดคือว่าจั่งซี้ล่ะ เอา เพิ่งใดค่อยมาคุยกันใหม่นะคะเนาะ มาบอกข่าว มาคุยสู่กันฟัง อัปเดตชีวิต อ๋อ ของอันนี้ คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่ว่าขณะนี้ก็คิดฮอดกัน <laughs> ช่วงนี้ก็ตามอัตภาพนี่แหละค่ะก็กลับไปเฮ็ดงานแหน่ตอนนี้ก็เลยต้องหยุดซะก่อนเบิ่งก่อนคันเกิดว่า ผลตรวจ negative ออกมาก็สิกลับไปเฮ็ดงานได้แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอผลตรวจก่อนนะคะก็จั่งใดก็ขอมีความสุขหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะก็ finger cross ก็ขออย่าให้ติดว่าง่ายแต่ก็คิดย้านอยู่ล่ะคิดย้านคันป่วยเฮ็ดจั่งใดติคันเกิดว่าติดก็คืออยู่บ้าน เบิ่งอาการเจ้าของอยู่บ้าน กินยาพาราทาเบิ่งอาการเจ้าของก็ขออย่าให้มันเป็นหนักบ่ให้ไปถึงโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นเขาก็บ่ได้ให้ไปโรงพยาบาลจั่งซี้นะเขาก็ให้อยู่บ้านคันเราบ่ได้เป็นหลายเป็นหลายจนหายใจบ่ออกค่อยสิได้ไปนี่ล่ะ Alright darling <sighs> ก็เป็นห่วงลูกนำนี่แหละค่ะ เพราะว่าคันเกิดว่าพ่อเป็นแม่เป็นลูกก็มีสิทธิ์จั่งซี้นะถึงเอาโอกาสติดของเด็กน้อยมันสิน้อย แต่ว่ามันก็นี่เนาะแต่ก็คือว่าล่ะก็ขอให้ อย่าให้เป็นหยัง <laughs> ลูกยังเล็กอยู่ เมียยังสาวอยู่อย่าเป็นอะไรนะ <laughs> จั่งใดก็ขอมีความสุขนะคะ เดี๋ยวคงมาเบิ่งอันกินก๋วยเตี๋ยวนำกันเนาะ สวัสดีค่ะ